ทำไมขอร้องเนี่ยจะใช้ てくださいไม่ได้ล่ะ ก็ในเมื่อในมินนะโนนิฮองโกะเล่มสองบทที่สิบสี่นะคะเซนเซสอนมาแล้ว てくださいหมายความว่าโปรดกรุณา เชิญ ช่วย ใช้ในการขอร้อง แนะนำหรือว่าชักชวนอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะすみませんがこの漢字の読み方を教えてください。すみませんがこの漢字の読み方を教えてください。อันนี้ใช้ในการขอร้องใช่ไหมคะเอ่อขอขอความกรุณาช่วยบอกเสียงอ่านของคันจิวิธีอ่านของคันจิตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอโทษนะคะอ่ามีすみませんがนะดูตรงนี้นะ ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะすみませんがขอโทษนะคะ ช่วยบอกเสียงอ่านของคันจิตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะボールペンで名前を書いてください。ボールペンで名前を書いてください。กรุณาเขียนชื่อด้วยปากกาลูกลื่นอ่ะอันนี้เป็นการแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยใช้ปากกาลูกลื่นเขียนนะจ๊ะ <laughs> นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคตัวอย่างก็คือたくさん食べてくださいอันนี้ในบทเรียนเขาบอกว่าใช้ในการเชิญชวนたくさん食べてくださいกรุณากินเยอะๆนะอ่ะชวนยังไงอ่ะอาจจะแบบอ่ะนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะฉันเลี้ยงฉันเลี้ยงกินเยอะๆเลยจ้ะたくさん食べてくださいนะอันนี้ก็ใช้สามความหมายขอร้องแนะนำชักชวน ทีนี้เนื่องจากว่าในบทที่สิบสี่เนี่ยถือว่าเป็นยังอยู่ในระดับต้นต้นมากๆเลยนะคะบทนี้เนี่ยเซนเซดูแล้วเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องอาวุโสใดๆเลยใช่ไหมเขาไม่ได้พูดถึงว่าเออไอ้ตรงเนี้ยเตกุดาไซถ้าไปใช้กับผู้อาวุโสกว่าเนี่ยจะดูไม่เหมาะสมนะนะเวลาที่เราฝึกเราก็จะไม่ได้สังเกตไม่ได้เน้นถึงจุดนี้ใช่ป่ะเราเอาคำว่าโอชิเอเตกุดาไซไปใช้กับเซนเซบ่อยๆเลยใช่ไหมเซนเซโอชิเอเตกุดาไซเซนเซยุคริอิเตกุดาไซนะเซนเซโมอิจิโดอิเตกุดาไซนะเราใช้ตรงนี้กับเซนเซบ่อยๆจนแบบถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าคนญี่ปุ่นบอกว่าเทกุดาไซเนี่ยจะมีความหมายเชิงคำสั่งมากกว่าเออนะแต่ว่าก็เซนเซก็เข้าใจแหละแล้วแล้วในระดับต้นต้นแบบเนี้ยจะให้ใช้ไวยากรณ์อะไรที่มันหรูหรามากมายเพราะเอ่อก็ถือว่าเป็นที่เข้าใจกันได้นะคะว่าในระดับต้นก็ใช้เตกุดาไซไปก่อนเรียนต่อไปเรื่อยๆจนประมาณถึงระดับกลางนั่นแหละถึงจะแบบเรียนไวยากรณ์ที่มันยากแต่ว่าเซนเซก็หยิบไอ้ตรงนี้ขึ้นมา แนะนำกันว่าเซนเซคิดว่ามันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นให้เราแบบปรับใช้นิดนึงเซนเซว่าก็ได้แล้วนะเอ่อถ้าหนูอยากจะพูดเตกุดาไซกับผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนี่ยให้หนูปรับเป็นใช้ตัวนี้ดีกว่านะคะเตอิตาดาเกมาเซงกะอ่ะอันนี้จะอยู่ในไวยากรณ์ระดับกลางเลยแหละแต่เซนเซว่าก็ไม่ต้องรอให้ถึงเรียนระดับกลางแล้วเราค่อยใช้เสมอไปไหมนะคะปรับนิดหน่อยเท่านั้นเองนะไวยากรณ์ใช้คำกริยาเป็นรูปเตะเหมือนเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนหางมันเท่านั้นเองอ่ะมาดูตัวอย่างนี้นะคะเซนเซซุยเซนโจ 書いてくださいอ่ะถ้าเราใช้ประโยคนี้กับเซนเซชาวญี่ปุ่นนะคะเรียนมาสักพักหนึ่งละ เราอยากจะให้อาจารย์ของเราเขียนจดหมายแนะนำอ่ะซุยเซนโจก็คือจดหมายแนะนำเวลาเราจะไปเข้าเรียนต่อนะคะหรือว่าจะไปทำงานต้องการจดหมายแนะนำจากอาจารย์เราก็จะขอให้อาจารย์เขียนนะคะเซนเซซุยเซนโจไคเตกุดาไซถ้าเซนเซของหนูได้ยินคำแบบนี้ หนูว่าเซนเซจะเขียนให้ไหมคะ อาจจะรู้สึก เซนเซโดนสั่งใช่ไหมเนี่ยถ้าหนูเป็นนักเรียนระดับต้น ชาวต่างชาติเซนเซอาจจะไม่ได้ ตะขิดตะขวงใจอะไรนะคะก็เขียนให้แต่ถ้าเป็นชาวญี่ปุ่นกับชาวญี่ปุ่นด้วยกันเองเขาก็จะไม่ใช้กันแบบนี้เออนะคะเขาจะใช้ ถ้าจะให้สุภาพขึ้นก็จะใช้คุดาไซมาเซงกะเซนเซซุยเซนโจไคเตคุดาไซมาเซงกะอันนี้ก็จะดูสุภาพกว่านะคะปรับใช้นิดนึงใช้เตคุดาไซมาเซงกะหรือหนูจะใช้สำนวนที่เขาใช้ขอร้องกันจริงจังโดยเฉพาะเลยก็ได้นะคะก็คือเตอิตาดาเคมาเซงกะเปลี่ยนเป็นไคเตอิตาดาเคมาเซงกะอันนี้จะแบบนะใช้กันแบบนี้มากกว่าเซนเซซุยเซนโจไคเตอิตาดาเคมาเซงกะเซนเซคะกรุณาได้โปรดนะคะกรุณาเขียนจดหมายแนะนำให้หนูหน่อยค่ะสังเกตนะคะว่าในระดับต้นเนี่ยในบทที่สิบสี่ของมินนะสองเนี่ย เขาไม่ได้ใส่คำว่าเซนเซเข้าไปอ่ะเออเขาไม่ได้เจาะจงว่าอันนี้ใช้พูดกับเซนเซได้นะแกเห็นไหมเขาก็เลยเลี่ยงๆเขาใช้คำว่าสุมิมาเซงกะโคโนคันจิโนโยมิคาตาโอโอชิเอเตกุดาไซเออเห็นไหมขอโทษนะคะเนี่ยเขาใช้คำว่าขอโทษนะคะสุมิมาเซงกะซึ่งไม่เสมอไปว่าประโยคนี้พูดกับเซนเซใช่ป่ะเอออาจจะพูดกับใครก็ได้อาจจะพูดกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะเพื่อนร่วมงานไม่ได้อาวุโสกว่าเรานี่เออเพราะฉะนั้นใช้เตะกุดาไซก็เป็นการขอร้องทั่วๆไปอะเป้าหมายของคลิปนี้ที่เซนเซกำลังจะพูดก็คือถ้าหนูจะไปใช้กับผู้อาวุโสกว่าใช้เตะกุดาไซจะไม่เหมาะสมนะคะให้ใช้เตะอิตาดาเคมาเซงกะส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะที่อาจจะยังไม่ค่อยสนิทก็ได้เราก็จะใช้เป็นคุเรมาเซงกะกันบ่อยมากกว่านะคะเตะคุเรมาเซงกะอย่างเช่นเจอบ่อยๆก็คือเอ่อเราทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วเพื่อนโต๊ะข้างหน้าโต๊ะข้างหลังกำลังเมาส์มอยกันเลยแกเมาส์มอยหัวหน้านี่แกช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมฉันไม่มีสมาธิทำงานเลยอ่ะอันนี้คือแบบเอาเอาแบบยังไม่สนิทละกันนี่คุณ คุณช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมชิซึกะนิชิเตคุเรมาเซงกะ ชิซึกะนิชิเตคุเรมาเซงกะอ่ะใช้เตคุเรมาเซงขอร้องละค่ะคุณคะช่วยเงียบหน่อยได้ไหมคะชิซึกะนิชิเตคุเรมาเซงกะหรือใช้เตโมไรมาเซงกะก็ได้นะคะเทสึไดมัสนะคะช่วยช่วยงานเทสึไดมัสทำเป็นรูปเตเทสึดัตเตโมไรมาเซงกะเทสึดัตเตโมไรมาเซงกะอย่าลืมรูปเตะนะคะใครยังเปลี่ยนไม่เป็นเปลี่ยนไม่คล่องเนี่ยเซนเซมีสอนในคำกริยาง่ายนิดเดียวนะรวมไว้หมดเลยคำกริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปเตะรูปในรูปตะรูป คาโนเครูปสามารถรูปทุกอย่างกริยาง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะรวมไว้หมดเลยนะคะน้องๆที่ยังไม่คล่องเนี่ยให้ไปดูย้อนหลังได้เลยนะแล้วถ้าพูดกับเพื่อนสนิทล่ะเราก็จะเปลี่ยนเส้นมาเส้นเป็นในใช่ปะเตคุเรไนเตคุเรไน <laughs> ขึ้นเสียงสูงด้วยนะคะอ่าอย่างประโยคตัวอย่างเมื่อกี้ชิซึกะนิชิเตคุเรมาเซนกะพูดกับเพื่อนที่ไม่สนิทใช่ปะแต่ถ้าสนิทกันแล้วแกเงียบหน่อยดิชิซึกะนิชิเตคุเรไน เนี่ยชิซึกะนิชิเตคุเรไน ชิซึกะนิชิเตคุเรไนนะเงียบหน่อยแกเงียบเงียบหน่อยหรือเอ่อเทสึดะเตโยเทสึดะเตเมื่อกี้ใส่โมไรมาเซงกะใช่ไหมกับคนที่ยังไม่สนิทแต่ถ้าสนิทแล้วเราก็ใช้รูปเตะ อย่างเดียวเลยนะคะใส่ยกเข้าไปด้วยก็ได้นะนะแบบประมาณว่าเฮ้ยแกหน่อยนะนะช่วยหน่อยนะเทสึดะเตโยหรือไม่ใส่ยกก็ได้นะคะเทสึดะเตเทสึดะเตช่วยหน่อยนะชิซึกะนิชิเตะนะเงียบหน่อยเงียบหน่อยโอเคไหมเซนเซพูดบ่อยใช่ปะเออเซนเซเป็นผู้ที่อาวุโสกว่าใช่ไหมคะแล้วเวลาพูดกับนักเรียนเซนก็จะบอกว่าชิซึกะนิชิเตะชิซึกะนิชิเตะโอเคใครที่มีคำถามนะคะก็ฝากกันไว้ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้เซนเซไปก่อนแล้วขอบคุณที่ดูคลิปค่ะมิเตคุเรเตะอาริกาโตไซมัชิตะ จ้ามาตาเนสวัสดีค่ะ